เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนคนดีตังหลายทุกท่าน ปิ๊กมาอยู่ตวยกั๋นแถมช่วงสุดท้าย 19 นาฬิกา 30 นาที 1 ทุ่ม 30 นาที 7 โมงเกิ่ง ท่านผู้ฟังก่ำลังฮับฟังรายก๋านสาระธรรมยามค่ำ ดำเนินรายก๋านโดยอาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ เป๋นผู้ฮับผิดชอบดำเนินรายก๋าน ต้อนฮับทุกท่านตี้ติดต๋ามฮับฟังตั้งแต่เริ่มต้นเข้ารายก๋าน 6 โมง 6 โมงป๋าย มาจ๋นเถิงเวลา 1 ทุ่ม แล้วก็สวดธรรมจักรตวยกั๋น แผ่เมตต๋าใหญ่ จบไปเมื่อตะกี้ ต้อนฮับทุกท่านตี้ฮับฟังคลื่น 106.50 ตวย สถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญญาวาสวิหาร แล้วก็ตี้บ้านทุ่งเรดิโอ 89.50 อำเภอสันป่าตอง ต๋อนนี้เฮาก็ฟังกั๋นอยู่สี่คลื่น สถานีสี่ตี้ เวียงป่าเป้าก็มีตี้แม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ 94.50 เจียงใหม่นี่ก็มีตี้ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ แล้วก็ตี้ห้วยตองสัก 98.75 แล้วก็ตี้ลำปางก็มีตี้วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญญาวาสวิหาร 106.50 ญาติโยมต้านสาธุชนท่านตังหลาย ใจ๋ของเฮาดวงเดียวดวงนี้ แม้จะมีพื้นที่นักมากมาย ปอตี้จะหื้อเฮาบันทึกทุกสิ่งอย่างเก็บไว้ได้ แต่มันจะดีกว่าก่อ ญาติโยม ตี้เฮาจะเลือกคัดสรรบันทึกแต่เรื่องตี้ดีงามไว้ในใจ๋ เพราะเรื่องตี้ดีงามบ่ใจ้จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ เรื่องตี้ดีงามนั้นจะส่งผลต่อชีวิตของเฮา ขอหื้อเฮาทุกท่านนี่มีชีวิตอยู่กับความดี เปื้อจะมีใจ๋ตี้ดี ญาติโยม วันใดวันนึ่งตี้เฮาจะต้องจากโลกนี้ไป ภาพความดีตังหลายตี้เฮาทำไว้ ก็จะเป๋นความภาคภูมิใจ๋ตลอด ญาติโยมต้านตังหลาย ก๋านสงเคราะห์ญาติมิตร ถือว่าเป๋นมงคลชีวิตเหมือนกั๋น เพราะต๋ามธรรมดาแล้วนี่ ญาติโยมบ่มีผู้ใดตี้จะอยู่ต๋ามลำพังในโลกนี้เพียงผู้เดียว โดยตี้บ่ต้องอาศัยคนอื่น ก็ว่าสิ่งอื่น เฮาก็อาศัยกั๋นทั้งนั้น อย่างบ่าเดี่ยวนี้ก็อาตมาเขาตี้เผยแผ่ธรรมะนี่ก็อาศัยสถานีวิทยุ ถ้าก้าระบบออนไลน์ ระบบเฟซบุ๊กนี่ก็จะมีผู้ผ่อผู้ชมผู้ฟังเหียกี่คนหั้นเนาะ เพราะบางคนเปิ้นก็บ่ใจ้จะเข้าเถิงเทคโนโลยี ก็ต้องอาศัยสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีจิตเมตต๋า เปิ้นหันความสำคัญของก๋านเผยแผ่พระพุทธศาสนา เปิ้นถวายเวลา ธรรมะก็ไปเถิงบ้านญาติโยมเขา เฮาต้องอาศัยกั๋นและกั๋นนะญาติโยม อย่างน้อยตี้สุด เฮาก็พิจารณาในครอบครัวของเฮา เฮาก็ต้องอาศัยป้อแม่ ตลอดจ๋นเถิงญาติสนิทมิตรสหายตี้จะต้องเปิ้งอาศัยกั๋น เถิงจะมีชีวิตตี้สะดวกสบาย ลำพังก๋านสร้างบารมีนี่สร้างคนเดียวบ่ได้ ญาติโยม อย่างเฮาตังหลายอยู่คนเดียว เฮาจะไปสร้างบารมีกับใผ อย่างสมมุติเปิ้นมีงานบุญงานหยัง เฮาจะไปเลี้ยงโฮงทานเนี่ย ถ้าบ่มีคนไปงาน เฮาจะไปเลี้ยงใผอะ เฮาก็บ่ได้สร้างบารมีนะ ศรัทธาญาติโยม คือเฮาจะต้องสงเคราะห์กั๋น แม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็สงเคราะห์ญาติเหมือนกั๋น ในต๋อนตี้พระเจ้าวิทูลภะบ่ปอใจ๋ญาติของพระองค์ตี้เกยดูถูกดูหมิ่น กึ๊ดในใจ๋ว่าถ้ามีโอกาสตี้จะยกกองทัพมาทำลายศากยวงศ์หื้อหมด พระพุทธเจ้าเปิ้นก็เสด็จมาเถิงสามครั้งเปื้อจะมาห้ามนะ แต่ในครั้งตี้สี่ พิจารณาผ่อแล้ว โอ้ เป๋นกรรมของสักยวงศ์ตี้เกยทำกรรมหนัก เพราะว่าในอดีตเกยเอายาพิษโรยใส่แม่น้ำ เอายาพิษละลายแม่น้ำ เป๋นเหตุหื้อคนตี้ใจ๊น้ำอยู่ป๋ายน้ำปู๊นล้มต๋ายกั๋น อันนี้เป๋นกรรมของพระเจ้าสักยวงศ์ตี้พระเจ้าวิทูรภะเปิ้นได้บ่ปอใจ๋ พุทธองค์ก็บ่เสด็จเนาะ เสด็จห้ามสามครั้งแล้ว โอ้ ครั้งตี้สี่ก็ถือว่าเป๋นกรรม นี่ศรัทธาญาติโยม แต่ว่าสามครั้งแรกนี่ก็เยียะหื้อพระเจ้าวิทูรภะมีพระทัยอ่อนอยู่นะ เมื่อพระองค์เสด็จกลับจากก๋านตี้ไปห้ามครั้งตี้สาม บ่ากองเจ๊าขึ้นมาพระองค์ก็ไปโปรดสัตว์ พระองค์เสวยภัตตาหารแล้วพระองค์ก็เสด็จเข้าสู่คันธกุฎี เถิงเวลาเมื่อแลงมา ภิกษุเปิ้นมาประชุมกั๋นตี้โรงธรรมสภา ต่างก็อู้กั๋นเถิงพระคุณของพุทธเจ้าว่า โอ้ องค์พระศาสดา พระองค์ได้ปลดเปลื้องญาติจากมรณะภัย ได้จ้วยเหลือประยูรญาติ พระศาสดาเสด็จมาก็ถามว่า ภิกษุ ท่านตังหลายสนทนาธรรมกั๋นเรื่องหยัง ภิกษุตังหลายก็กราบทูลเรื่องราวตี้ได้สนทนาธรรมกั๋นหื้อพุทธองค์ทรงทราบ พุทธองค์ก็ทรงตรัสว่า ภิกษุตังหลาย บ่ใจ้มีก้าบ่าเดี่ยวนี้นะ ตี้ตถาคตได้สงเคราะห์ญาติ แม้แต่อดีตก่อน ตถาคตก็เกยประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เหล่าภิกษุตังหลายก็กราบทูลอาราธนาหื้อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องราวในอดีต จากนั้นพุทธองค์ก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าหื้อภิกษุตังหลายได้ฟัง ดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพญาเจ้าเมืองจื้อว่าพรหมทัต บ่ได้ลดละในทศพิธราชธรรม ดำรงปกครองโดยธรรมในเมืองปาราณสี วันนึ่ง พระองค์ดำริว่าบรรดาพญาเจ้าเมืองในชมพูทวีป ปากั๋นมาอยู่ในปราสาทตี้มีเสานัก เหตุนั้นก๋านสร้างปราสาทตี้มีเสานักๆ นี่บ่เป๋นตี้อัศจรรย์ ถ้าอย่างนั้นเฮาจะลองแป๋งปราสาทเสาเดียว เปื้อจะเป๋นสิ่งตี้อัศจรรย์ ด้วยเหตุนี้เฮาจะเป๋นพญาตี้ยิ่งใหญ่กว่าพญาเจ้าเมืองตังหลาย จากนั้นเปิ้นก็สั่งหื้อช่างไม้มาเข้าเฝ้า แล้วก็บอกว่า หมู่นี้เจ้าตังหลาย เฮาจะแป๋งปราสาทเสาเดียว หื้อมีความงดงาม ไปขนเอาช่างฝีมือดีๆ มาหมด ช่างตังหลายก็ถูกคัดสรรมาเป๋นช่างไม้ ก็เข้าป่าเปื้อจะเซาะหาต้นไม้ตี้มันซื่อต้นใหญ่ เหมาะสมสำหรับก๋านเอามาแป๋งเสาปราสาทต้นเดียวของพญาเจ้าเมือง สำรวจไปสำรวจมาก็ปะใส่ต้นไม้ปอใจ๋ แล้วก็มีความหนักใจ๋ว่า เอ๊ะ เมื่อได้แล้วจะเอาอย่างใดนี่ เส้นทางก็บ่สะดวก ก็เลยไปกราบทูลพญาเจ้าเมือง พญาเจ้าเมืองก็ว่า ก็หาวิธีหื้อได้นะ เอามาหื้อได้ ต้องเอามา โอ้ มันยากพระองค์ หนทางก็ลำบาก ทีนี้พญาเจ้าเมืองก็ว่า ก็มาอั้นก็ไปตรวจผ่อตี้สวนอุทยานผ่อลอ เผื่อจะมีต้นไม้ต้นอื่น หมู่ช่างไม้ก็ปากั๋นเข้าไปในสวนอุทยานหลวง ก็ไปหันใส่ต้นลังต้นนึ่ง โอ้ อันนี้ซื่อต้นใหญ่ ต้นไม้นี้เป๋นตี้ไหว้ของจาวบ้าน แม้แต่บรรดาราชนิกุลก็ปากั๋นไปพลีกรรม เพราะว่าต้นไม้ลังนี่มีเตวดาฮักษา พญาเจ้าเมืองก็ว่า เออ ธรรมดาต้นไม้ในสวนอุทยานของเฮานี่ ย่อมเป๋นของเฮา ไปเต๊อะ ไปตัดเลย หมู่ช่างไม้ตังหลายก็เลยปากั๋นไปตี้สวนอุทยาน แป๋งเครื่องสักการะ แป๋งแป้งเจิม แล้วก็เอาพวงมาลัยห้อยไว้ตี้ต้นลังหั้น จุดประทีปพลีกรรม บอกกล่าวรุกขเตวดา ภุมมเตวดา บอกว่าแหม 7 วันนี้เน่อ จะมาตัดต้นไม้ พญาเจ้าเมืองอนุญาตแล้ว เตวดาต๋นไหนตี้อยู่ต้นนี้ก็หื้อออกจากไปอยู่ตี้อื่น เหมือนกั๋นลอญาติโยม บ่าเดี่ยวเนี่ย ถ้าว่าตังหลวงเปิ้นจะเอา เปิ้นจะเอาครุฑไปติดหั้นลอ <laughs> เปิ้นเอาครุฑไปติดหั้น เอาก๋าครุฑไปติดหั้นเนี่ยนะ มันอยู่แล้วเนี่ย พญาเจ้าเมืองเปิ้นจะเอาอะ ต๋อนนั้นโพธิสัตว์เจ้านี่เปิ้นเกิดเป๋นรุกขเตวดาเนาะ ก็ฟังกำของบรรดาหมู่ทหาร เกิดว่า โอ้ ช่างไม้หมู่นี้จะต้องมาตัดต้นไม้นี้แน่ วิมานของเฮานี่คงจะโดนตัด แล้วเฮาจะไปอยู่ตี้ไหน นะ รวมไปจ๋นเถิงบริวารแวดล้อมก็จะต้องก้นเสียหายด้วยความพินาศเลย โอ้ เฮาจะบ่เบียดเบียนหมู่ เฮาควรจะหื้อชีวิตแก่หมู่ญาติของเฮา ตกเมื่อคืน รุกขเตวดาก็แต่งเครื่องทรงอลังก๋านเป๋นติ๊บ เข้าห้องบรรทมพญาเจ้าเมือง ไปไห้อยู่เบื้องพระเศียร ก็คือบนหัวพญาเจ้าเมือง พญาเจ้าเมืองก็สะดุ้งเนาะ ตกใจ๋ หันเตวดานั่ง หันเตวดายืนไห้อยู่หั้นน่ะ แล้วก็ถามว่า โอ้ เป๋นใผมายืนไห้อยู่บนหัวเฮานี่ ภัยอะหยังมาเกิดขึ้น เตวดาโพธิสัตว์เจ้าก็บอกว่า เออ ตั๋วหม่อมฉันนี่ก็อยู่หั้นเถิง 60,000 ปี๋แล้ว คนก็มาปู๋จารุ่นแล้วรุ่นเล่านะ แล้วก็จากรุ่นสู่รุ่นเขาก็มาปู๋จาหม่อมฉัน แม้แต่บรรดาราชนิกุลก็มาปู๋จา แม้แต่พระองค์ก็ปู๋จา ความเจริญก็จะได้เกิดแก่อันประชาราษฎร์นะ แล้วก็เป๋นจาใดพระองค์ถึงจะต้องตัดต้นไม้นี้ พญาเจ้าเมืองว่า ตั๋วข้าก็บ่หันต้นไม้อื่นๆ ตี้จะใหญ่เหมาะสม ตี้จะเอามาแป๋งเสาปราสาทนี้ ข้าจะหื้อนายช่างแป๋งปราสาทตี้มีเสาเดียว แล้วก็จะเจื้อเจิญหื้อท่านมาอยู่ในปราสาทตี้วิจิตรงดงามตี้ข้าจะแป๋งหื้อเนี่ย มาอยู่ในวังนี่เน่อ เตวดาโพธิสัตว์เจ้าก็ว่า โอ้ ถ้าพระองค์กึ๊ดอย่างอี้นะ นะ ขอหื้อตัดหม่อมฉันเป๋นต้อนๆ เต๊อะ นะ แล้วก็ตัดตี้ป๋ายก่อน แล้วก็มาตัดต้อนก๋าง แล้วก็มาตัดตี้เก๊า เมื่อหม่อมฉันถูกตัดอย่างนี้ ก็คงจะเถิงแก่ความต๋าย พญาเจ้าเมืองก็ว่า ราชบุรุษ ตัดมือ ตัดเท้า ตัดหู ตัดจมูก เมื่อลูนมาตัดหัวของโจร ความต๋ายนั้นจื้อว่าเป๋นตุ๊กข์ เออ ต้นลังนี่เป๋นต้นเจ้าป่า เขาตัดเป๋นต้อนๆ นี่เป๋นสุขกา ท่านมีเหตุอันใดปรารถนาจาใดเถิงหื้อตัดเป๋นต้อนๆ เฮาจะเอามาแป๋งเสาปราสาทนี่จะไปเอามาเป๋นต้อนเนี่ยหยัง ก็เอามาเป๋นต้นก่ะ บ่เอาเป๋นต้อน เตวดาก็ว่า เอาเป๋นต้อนนะ เหตุใดเถิงเอาเป๋นต้อน เตวดาก็ว่า เออ ถ้าตัดเป๋นต้นเนี่ย จะก้นใส่ต้นไม้อื่นๆ บรรดาหมู่ญาติก็จะล้มหมด ต้นไม้หมู่นั้นจะล้มหมด พญาเจ้าเมืองได้ยินอย่างอั้น โอ้ เป๋นว่าเตวดาสิงสถิตต้นไม้รอบๆ นั้นตวยกา โอ้ ต้นหลังต้นใหญ่ ถ้าตัดเก๊าแล้วจะโก้นไปใส่ต้นอื่นอี้เนาะ เออ ข้าพเจ้าก็กึ๊ดบ่เถิงอี้เนาะ เอา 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 เป๋นหยัง เป๋นหยัง บ่เอาละ บ่เอาละ ปราสาทนี่นะ พญาเจ้าเมืองว่าบ่เอาละ ข้าพเจ้าก็จะบ่ตัดแล้ว ไปเต๊อะ ไปเต๊อะ ไปอยู่กับหมู่ญาติหื้อสุขสบาย นี่ ทีนี้เตวดาโพธิสัตว์เจ้าก็หื้อโอวาทแก่พญาเจ้าเมือง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เตสนาจบ พระองค์ก็ย้ำว่า ดูก่อนภิกษุตังหลาย แม้ในก๋านก่อนตถาคตเจ้าก็ประพฤติญาตัตถจริยา คือก๋านได้สงเคราะห์ญาตินะ ญาตัตถจริยา จากนั้นพระองค์ก็ประชุมชาดก พญาเจ้าเมืองครั้งนั้นก็ได้เป๋นพระอานนท์ ส่วนบรรดารุกขเตวดา ภุมมเตวดาตี้อยู่รายล้อมต้นลังก็คือได้เป๋นพุทธบริษัทตังสี่ ส่วนรุกขเตวดาตี้อาศัยต้นลังนั้นก็คือเฮาตถาคตนี่เอง ท่านผู้ฟังญาติโยมต้านตังหลาย เฮาจะหันว่าก๋านเปิ้งปาอาศัยกั๋น สงเคราะห์กั๋นนี่ มันมีความจ๋ำเป๋นนะ เฮาตังหลายสงเคราะห์กั๋นก็เหมือนเสมือนญาติเนาะ ในก๋านทำความดี เมื่อเฮาสงเคราะห์ซึ่งกั๋นและกั๋นแล้วนี่ เฮาก็จะมีความสุข เหมือนรถคันนึ่งก็จะต้องมีล้อ มีเพลา มีพวงมาลัย มีน้ำมัน มีหัวเครื่อง มีสะปะตี้จะต้องฮ่วมกั๋น อันรถตึงคันก็บ่ใจ้ฮ้องว่ารถแล้วก็เดินหน้าบ่ได้ นี่ ท่านผู้ฟังญาติโยม อันนี้เป๋นคติตี้นำมาเสนอหื้อศรัทธาตังหลายได้ฟัง เอาละเนาะ ผ่อเวลาแล้ว ต๋อนนี้ 19 นาฬิกา 48 นาที เหลือเวลาอีก 12 นาที เหลือเวลาแถม 12 นาที <laughs> ต่อไปนี้ช่วงตี้สองนี่ก็คงจะมีปี้น้องตางลำปางเนาะ ถ้าญาติโยมสายเดิม ถ้ารอบสองนี่ก็ขออนุญาต แต่ถ้ารายใหม่นี่ก็เจริญปอนเลย 0998366322 อ้าว ปี้น้องตี้ฮับฟังตางบุญญาวาส 106.50 จะโทรมาก็ขอเจริญปอน แต่ว่าถ้าจะบ่ได้ฟังก็จะได้ฮู้ แต่ว่าได้ฟังก่อ ตันได้ฟังก่อ เพราะว่าตี้บุญญาวาสนี่เปิ้นฮับตั้งแต่ 1 ทุ่ม ช่วงก่อนนั้นก็ 6 โมงเถิง 1 ทุ่มก็ฟังท่านสมชาติ แล้วเปิ้นฮับ 1 ทุ่ม ก็ฟังต่อเนื่องเนาะ ก็เดี๋ยว 2 ทุ่มก็ท่านอาจารย์วรรณชัยต่อเนื่องไปเลย เจริญปอน
เจ้า ไหว้สาเจ้า
โทรจากไหน
จากบ้านตงห้า ดอยหมอก
บ้านตงห้า
เจ้า
ฟัง 94.5 เนาะ
เจ้า
โอ้ โมทนา
ฟังทุกวันนะ ฟังกู้เช้ากู้ค่ำ
ยินดีเน่อ
ฟังท่านอาจ๋ารย์ ม่วนอกม่วนใจ๋
ต๋นต่อไปก็ม่วน ฟังกู้ต๋นเน่อ
เจ้า
สาธุ
เจ้า อ้าว เจ้า
คนน้อย คนน้อย คืนนี้ก็ต้อนรับสถานีใหม่แหมนึ่งตี้เนาะ 98.0 อำเภอแม่ใจเน่อ คืนนี้เน่อ เจริญปอน เจริญปอน เออ อดอัด อดอัด เอา มาแถมใหม่ เจริญปอน ปิดวิทยุเหียกำ
เจ้า ท่านพระครู สายใหม่มันจึงว่ามา คนใหม่นะ
หรี่วิทยุก่อน
คนเก่าเนาะ
มากะ เปิ้นตันเฮานะกะ
ได้เด้อท่านพระครู
มา เปิ้นบ่ตันหมู่เฮาอะ
ฟังไม่วางเรดิโอ
สาธุ ไปมาใหญ่ เปิ้นบ่ตันหมู่เฮา <laughs> หมู่เฮามันก้องเปิดมาเลยอะ อ้าว 0998366322 อ้าว แจ้งผลก๋านฮับฟัง จะอู้จะจ๋าก็ขอเจริญปอน คืนนี้ก็จะมีตี้ 98.0 อำเภอแม่ใจเนาะ ทีมงานของคุณดารุณีเหมือนกั๋น แล้วก็ฟังต่อเนื่องไปเลยตี้ 94.5 เนอะ คืนนี้ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่มป๋ายนะ เอาเข้ามาเลย ฮับสายแล้ว เออ หลุดไปเหีย เข้ามาทำไม 0998366322 แม่วางเรดิโอเปิ้นไปฮับอย่างเตื้อ อุ้ยอิน ฟังของป้อดมก้า 89.50 นะกะ เจริญปอน
ฟังอยู่นะคะ
อยู่ตี้ไหน
อยู่จังหวัดลำปางค่ะ
เออ น่ะกะ ลำปางเนาะ
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองลำปาง ฟังคลื่นบุญญาวาสเนาะ
จ้ะ
บุญญาวาส
ค่ะ
ชัดเจนดีก่อ
จ้ะ ชัดเจนดีค่ะ
อนุโมทนาเน้อ
จ้ะ สาธุ
สาธุ สาธุ นี่กะ เปิ้นโทรกะ เปิ้นเต็งโทรกะ บางทีหมู่เก่าๆ นี่เฮาก็เบาๆ พ่อง เฮาก็หื้อเปิ้นโทร ช่วง 7 โมงเกิ่งเถิง 8 โมงเนี่ยนะ หื้อรายใหม่ๆ โทร ขาประจ๋ำก็เบาๆ มือก่อน เจริญปอน
ไหว้สาเจ้าท่านพระครูฟังอยู่เน้อ
โทรจาก ตี้ไหน
หางแก้ว หางแก้วหางดง
หางแก้วหางดง ฟังสถานีไหน
สถานีอะหยังอะ มันเลื่อนจ้ะพอดี
อ๋อ บ้านทุ่งเรดิโอกะ หางดงนี่
จ้ะ เออ ค่ะ แม่นนะ อ๋อ ก็ฟังชัดเจนดีเจ้า
โมทนา
ฟังตลอดเนาะ
โมทนา เจ้า เจ้า บ้านหานแก้วนี่ตึก 2 ทุ่มเนอะ ตึก 2 ทุ่มแล้วก็ ถ้า 2 ทุ่มไปแล้ว 2 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่ม 10 15 ก็ลองไหลเซาะหาตี้บ้านแป้นเรดิโอ หานแก้วได้ แม่วางเรดิโอก็ได้ 90.0 ก็ว่า 96.25 ก็ได้ อันนี้แจ้งบอกไว้ล่วงหน้า คืนนี้ตังเวียงป่าเป้าก็ฟังได้ตึงตังใต้ตังเหนือ ตังใต้ก็อยู่ตี้เก่านี่ 94.5 2 ทุ่มป๋ายสักหน้อย ปะจ๋นเถิง 4 ทุ่ม ตังเหนือปู๊นก็ดอยหมอกเรดิโอ 103.50 นะ ทีมงานของคุณดารุณีนะ 0998366322 เจริญปอน
ไหว้สาเจ้า พระอาจ๋ารย์เจ้า
โทรจากตังใด
จากลำปางเจ้า บ้านไร่นาน้อย แม่น้อย องค์ดีเจ้า
บ้านไร่นาน้อย ลำปาง
ฟังอยู่เน่อ
ฟังบุญญาวาสเนาะ
เจ้า ไหว้สาเจ้า
เริ่มตั้งสวดมนต์มาละก้า
เจ้า
โอ้
สวดมนต์นะเจ้า
โมทนาบุญโตย
เจ้า
สาธุ สาธุ ไหว้สาธุ นะ สาธุ มาแล้วเหรอ เจ้า บุญญาวาสมาแล้วเหรอ ลำปางห้างฉัตรเกาะคาแม่ทะตั๋วเมือง เจริญปอน เจ้าหน้าตี้เปิ้นจะได้เช็คไปตวย
เจ้า ซอกซาวโค
โทรจากไหน
อันนี้แม่โทรจากน้ำดิบ น้ำดิบป่าซางเนอะ น้ำดิบน้อยเจ้า
อ๋อ น้ำดิบน้อยป่าซาง เอาอนุโมทนา
เจ้า เจ้า อันอาจ๋ารย์ อันต้านพระครูได้ว่าอัน อย่างก็ห้วยตองสักมันดับไปแหม เดี๋ยวนี้แม่ฟังคลื่นอันของลุงดมอะ
เอาไหลเอากะ มันดับก็ไหลเอา บางทีอินเทอร์เน็ต เจ้า มันหยังมันเนาะ ถ้ามันดับก็ไหลเซาะหาเอา โมทนา <laughs> ตี้นึ่งดับก็ไหลไปตี้นึ่ง ร้านก๋วยเตี๋ยวปิดก็ไปร้านข้าวผัดปู๊น เจริญปอน
ไหว้สาเจ้าหลวงพ่อ
หลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อมาแล้ว
บ่ได้โทรกับเปิ้นเจ้า
ฮะ อยู่ตี้ไหน
โทรก็บ่ได้ อยู่ลำปาง อำเภอเมืองลำปางเจ้า
อำเภอเมืองลำปางกา
เจ้า
อ๋อ อำเภอเมืองลำปางเองเนาะ
เจ้า
ฟังคลื่นสถานีหยัง
อันนี้
ตี้บุญญาวาสเนี่ย
เจ้า เจ้า
อยู่ดีมีสุข ไปกึ๊ดเมินเน่อ เวลาเหลือน้อย ไปกึ๊ดเมิน <laughs> โทร เปิ้นโทรมาเปื้อเปิ้นกั้ง
ไหว้สา ไหว้สาเจ้า อันนี้แม่บัวจันทร์ อันบ้านตำบลนาครัว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง
เออ เจ้า อีกา โทรปุ๊บก็รายงานทันที แม่ทะ เจ้า ลำปาง
แม่อันฟังคลื่นอันบุญญาวาสนะเจ้า
ยินดีเน่อ
แม่ฟังตึงวันแล้วมันโทรบ่ติดอะเจ้า
ดีแล้ว อนุโมทนา สายต่อไป เอาคนน้อย คนน้อยเน่อ เหลือแถม 5 นาที เจริญปอน ติดแล้ว เอาสายใหม่มา กรุณาปิดวิทยุก่อนเวลาโทรมา หรือว่าหรี่ลง จะไปเร่งดังเนาะ ถ้าเฮาเร่งวิทยุดังก็ฟังบ่ฮู้เรื่อง สัญญาณมันหน่วงไป เพราะอาตมาอยู่เจียงใหม่เพ่ ก็เดินทางประมาณนาทีนึ่ง เสียงจะไปพดปู๊นน่ะ เจริญปอน
เจ้า เจ้า
จากตี้ไหน
เจ้า
ฮะ
ไปติดหนองล่องเจ้า
เออ หนองล่อง
วัดลำปาง
เออ นึกว่าหนองล่องละปูน หนองล่องลำปางกะ อ๋อ
เจ้า เจ้า
อำเภอเมืองหั้นเนาะ
เจ้า อำเภอเมือง เจ้า
ฟังบุญญาวาสกะ
ว่า เออ สถานีบุญญาวาสนะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋ทุกวันตั้งแต่สวดมาแล้วนี่
เออ เออ ยินดีเน่อ
เจ้า
โจคดี เจ้า โจคดี โจค เออ อีกกะ ถ้าครอบคลุมหลายๆ อำเภอ หลายๆ พื้นที่ก็จะเป๋นข้อมูลหื้อเจ้าหน้าตี้ฝ่ายเทคนิค เจริญปอน
ไหว้สาเจ้า ต้านพระครู
โทรจากตี้ไหน ตังใด
อยู่ลำปางเจ้า
ลำปาง อำเภอ ตำบล จังหวัด อำเภอ
อำเภอเมืองนะเจ้า
อ๋อ อำเภอเมือง
ตำบลต้นธงชัย
ต้นธงชัย
ฟัง เจ้า ฟังคลื่นของบุญญาวาสเจ้า
ติดต๋ามตั้งแต่สวดมนต์มาแล้วเนาะ
เจ้า
เออ ติดต๋ามกั๋นไปเรื่อยๆ เน่อ
เจ้า
อยู่ดีมีสุขเนาะ
เจ้า
เออ นี่ รายก๋านต่อไปก็ยังมีอยู่ ค้างแหม 2 นาที เดี๋ยวเผื่อเวลาหื้อสถานีตี้เปิ้นจะตัด 2 ทุ่ม ส่วน 98.75 นี่ก็จะหยุดไปสักประมาณเกิ่งนาทีเนาะ เพราะว่าสลับสัญญาณ อาตมาอยู่กุฏิ ก็เดี๋ยวก็จะย้ายสัญญาณไปตี้หอฉันปู๊น ท่านอาจ๋ารย์วรรณชัยเปิ้นเตรียมพร้อมหั้นแล้ว เอาเต้าอี้ก่อนบ่ ถ้าฮับสายมันก็จะยาวแต๊ ญาติโยมแต๊ เอาเต้าอี้ก่อน ก็ขอบคุณเน่อ สำหรับวันนี้ ก็ค่ำมาแลงมา เฮาก็ได้ฟังธรรมะกั๋น สิ่งละอันพันละน้อย เก็บกั๋นไปเนาะ เอาไปสอนจิตสอนใจ๋ เผยแผ่สอนลูกสอนหลานต่อไป ขอบคุณทุกท่านทุกคนตี้ติดต๋ามฮับฟัง ก้อยมาปะกั๋นแถมใหม่ อาตมาภาพเข้ารายก๋านทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์เน่อ เวลา 6 โมง 10 เป๋นต้นไป จ๋นเถิงเวลานี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มป๋ายก็จะมีรายก๋านต่อไปแถม อายุ วัณโณ สุขัง พลัง